สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ที่ทะเลบัวแดงท่าดอนคงนะครับ นายสุรเชษฐ์ไขโพ นายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมได้เป็นประธาน เปิดกิจกรรม สิบสี่ กุมภาวิวาหวานล้านบัวนะครับ โดยเริ่มที่การบายศรีสู่ขวัญคู่บ่าวสาวที่ทำการลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน หลังจากนั้นก็จะนำคู่บ่าวสาวลงเรือเพื่อที่จะเดินทางไปยังจุดที่จะทำการจดทะเบียนสมรสท่ามกลางทะเลบัวแดงนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองของการจัดกิจกรรมนี้ มีคู่บ่าวสาวมาลงทะเบียนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับปีนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่ใช่เฉพาะคู่บ่าวสาวที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีคู่บ่าวสาวที่มาจากถิ่นอื่นจังหวัดอื่นนะครับ ที่ต้องการจะมาจดทะเบียนสมรส ที่สุดแสนโรแมนติกนะครับสำหรับคู่รักคู่แต่งงานและคู่ฮันนีมูนที่ต้องการเก็บช่วงเวลาแห่งความทรงจำและช่วงเวลาแห่งความประทับใจ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำของชีวิตคู่ โดยมีสักขีพยานคือดอกบัวนับล้านดวงและก็นกน้ำนานาชนิด เป็นบรรยากาศการจดทะเบียนที่หลายๆคู่ไม่อยากจะพลาดนะครับ ซึ่งท่านนายอำเภอเองก็ได้ลงเรือมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นผู้จดทะเบียนให้กับคู่บ่าวสาวด้วยตัวเอง ถือเป็นการจดทะเบียนที่ได้บรรยากาศของธรรมชาติอันงดงามที่จะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ นอกจากที่จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ ซึ่งทะเลบัวแดงหนองหานกุมภาวาเองนี้นะครับ นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดอุดรธานีแล้วนั้น ซี เอ็น เอ็น ยังยกให้เป็นหนึ่งในสิบห้าทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลก และยังเป็นสถานที่ที่ใครๆก็อยากที่จะมาสัมผัสนะครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว ซึ่งเป็นช่วงที่บัวแดงออกเยอะที่สุด และจากการได้สอบถามจากคู่บ่าวสาวบางคู่นะครับ บางคู่นั้นลงทุนเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อที่จะมาจดทะเบียนสมรสท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติทะเลบัวแดงหนองหานกุมภาวาปี โดยเฉพาะที่ท่าเรือทะเลบัวแดงดอนคงแห่งนี้นะครับ ปีนี้เป็นการจัดกิจกรรมนี้เป็นปีที่สอง ปีหน้าคาดว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างล้นหลามนะครับ จากการที่มีการประชาสัมพันธ์ออกไปอย่างกว้างขวาง วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้คู่บ่าวสาวได้ถือโอกาสนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงปู่ก่ำ พร้อมทั้งได้เข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญคู่บ่าวสาวแบบอีสาน เพื่อให้คู่รักและญาติที่มาร่วมงาน ได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอีสานไปอีกด้วย สำหรับคู่บ่าวสาวที่พลาดในปีนี้นะครับ ก็สามารถรอในปีถัดไปนะครับ เพื่อที่จะมาลงทะเบียน ในกิจกรรม สิบสี่ กุมภาวิวาหวานล้านบัว ช่วยกดไลค์กดแชร์ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามด้วยนะครับ
ผมสิถ่ายวิดีโอซะก่อน